เลิกงานแล้ววันเนี้ยสบายอกสบายใจ๋หน่อย วันนี้จะมาตอบคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าต๋อนเจ๊าสมศรีว่าวันนี้สมศรีจะเจออะไรเนาะ คลิปต๋อนเจ๊านะคะ พอกลับมาจากตี้ทำงานเปิ้นก็บอกว่า มีคนคอมเมนต์มาบอกว่า หากว่าสมศรีอะมีความคิดอย่างนี้เรียกว่าฝืนทำงานเพื่อเงิน ยิ่งงานใช้แรงงาน ลุ้นแต่ละวันกลัวเจอเรื่องไม่คาดฝัน สมศรีจะบอกจะแด่เนี่ย อันนี้ก็บ่ได้นินทานะเจ้า แต่ว่ามันจ๋ำเป๋น <laughs> สมศรีลุ้นแต๊นะ ต๋อนเจ๊าว่าวันนี้สมศรีจะได้ล้างจานหรือเปล่า จริงๆ แล้ว คือสมศรีบ่เป๋นหยังหรอก ล้างจงล้างจานอะหยัง สมศรีก็งานหนักสมศรีก็สู้ได้อยู่แล้ว แต่ว่าบางทีมันก็เกินไปเนาะ ตั้งแต่ย้ายไปตี้ทำงานตี้ใหม่เนี่ย มันก็เจอแต่แบบ หัวหน้าน่ะ ถามว่าหัวหน้าดีบ่ดีนะ ทำงานน่ะ ช่วงทำงานนี่ดีหมดอะเจ้า แล้วมันจะไปลำบากต๋อนตี้ เพราะว่าตี้สมศรีต้องลุ้นคนล้างจานมาหรือเปล่า จริงๆ สมศรีก็ล้างได้ แต่ตี้ล้างจานน่ะ เวลามันไม่เหมือนที่ทำงานเก่า อันนี้ต้องเล่าก่อนนะว่ามันเหมือนตี้ทำงานเก่า อย่างตี้เกยบอกมา ถ้าใผเกยติดต๋ามสมศรีคลิปเก่าๆ ก็จะฮู้ว่า อันตี้ทำงานเก่าอะ เขาแค่ดันมา ดันไป มันก็เข้าเครื่องเลยจะก่อ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เราต้องเดินออกไปข้างนอก แล้วก็ไปยกตะกร้ามาน่ะ มันเป๋นงานหนักนะ มันเจ็บหลังนะจ๊ะ ถ้าเพราะว่าเฮาต้องก้มตลอด ต้องก้มแล้วต้องยกตลอดจะก่อ มันเจ็บหลังนะ แล้วคน 300 กว่าคนอะ กว่าเปิ้นจะกิ๋นเสร็จ อะหยังเสร็จเนาะ มันไม่ได้เหมือนที่ทำงานเก่าอะ เห็นไหม ตี้ทำงานเก่าสมศรีบ่เกยคิดว่าวันนี้สมศรีจะได้ล้างจานหรือบ่ได้ล้างจาน สมศรีจะได้เยียะหยัง จริงๆ แล้วแผนกของสมศรีก็คือทำงานในครัวเนาะ ไม่ใช่เป็นพนักงานล้างจานนะ แต่ถ้าคนล้างจานไม่มา สมศรีก็ไปล้างจานเจ้า ถ้าสมมติว่า เพราะว่าอย่างตี้บอกเนาะ ทำงานกั๋นห้าหกคน บ่ใจ้มีใผล้างสักคน สมศรีเป๋นแม่ญิงคนเดียว เฮา สมศรีเป๋นคนตี้อยู่ไม่นิ่งนะ เห็นแล้วมันอดบ่ได้นะ มันก็เลยต้องไปทำเนาะ พอเราทำแล้วเขาก็ไม่ทำละ แล้วเขาก็ไม่จ้างพนักงานคนอื่นมา แต่วันเนี้ย วันนี้คนล้างจานก็บ่มานะ แต่สมศรีก็บ่ได้ล้างจาน เพราะว่าคนทำสลัดไม่มีใช่ไหม วันเนี้ย คนล้างจานก็บ่มา บ่ฮู้ว่ามันออกไปหรือเปล่า เพราะว่าอย่างตี้บอกแหละว่าหัวหน้าดี รองหัวหน้าเรื่องมาก ลูกน้องก็ไม่อยากอยู่ตวย ไม่อยากอยู่ด้วยเนาะ พากั๋นออกหมดเลย สมศรีคนเดียววันเนี้ย <laughs> ลูกน้องลาออกหมดเลย สมศรีคนเดียว แล้วก็หัวหน้า แล้วก็รองหัวหน้า แล้วก็เชฟ เขามาด้วยกั๋นสามคนเนี่ย บริษัทเปิ้นย้ายมา บริษัทเปิ้นเอามา เปิ้นเอาสามคนนี้มาด้วยกั๋น เขามาด้วยกั๋นสามคนน่ะ แล้วคนตี้เก่าๆ ตี้อยู่อะ คนทำสลัดย้ายไปตี้ใหม่ ก็เหลือสมศรี พอสมศรีบอกจะถามย้าย แกบ่หื้อย้าย เพราะแกถูกใจ๋สมศรีแล้ว แกชอบสมศรีแล้ว แกก็บ่หื้อสมศรีย้าย สมศรีก็มาลุ้นว่าวันนี้ฉันจะเจอหยัง เพราะว่าไอ้คนล้างจานมันบอกสมศรีแล้วตั้งแต่วันศุกร์แล้ว ฉันจะไปทำงานตี้ใหม่แล้ว ฉันบ่ไหวทำงานตี้เนี่ย เพราะว่ามันขอย้ายแล้วก็บ่หื้อมันย้าย มันบอกว่ามันบ่ไหว วันนี้มันมาแต๊ สงสัยมันจะออกเลยล่ะ เออ หน้าบุญมันเนี่ย แกก็ หัวหน้าแกก็เลยโทรหื้อคนตี้ทำงานชั่วคราว เออ คนตี้ฮับจ้าง เหมือนรับจ้าง เหมือนนักเรียนน่ะ เออ โทรหื้อมาล้างจาน เออ สมศรีก็รอด แต่จริงๆ แล้ววันนี้สมศรีได้ สมศรีก็ต้องรอดอยู่แล้ว เพราะสมศรีจากตี้อาทิตย์นึ่งสมศรีทำงาน 37 ชั่วโมงใจ้ก่อ มื้อเนี่ยสมศรีเหลือ 32 เพราะสมศรีขอลด เพราะว่าชั่วโมงสุดท้ายคือสมศรีอยู่กับรองหัวหน้าบ่ได้ สมศรีบอกเลยว่า รอบสุดท้ายก็คือ อย่างตี้บอกไปในคลิปไลฟ์สดแต่ว่านะว่า ชั่วโมงสุดท้ายอะ รองหัวหน้ามันเกินไปอะ นั่นแหละ ไอ้คนล้างจานมันก็เลยบ่อยู่ แกทำเกินไป สมศรีก็เลย คือว่าสมศรีหมั่นไส้น่ะ จะด่าก็ด่าบ่ได้ จะว่าก็ว่าบ่ได้เนาะ พอเขาเยียะจะเอี้ย มันแบบ เฮาเยียะแล้วมันก็บ่ปอใจ๋อะ อย่างตี้โต๊ะต่างอย่างทำกับข้าวในสมศรี สมศรีเนี่ยจะล้างหมด เก็บล้างเก็บเจ็ดละหมดอะ แกไปอยู่ในออฟฟิศ แกกลับมา แกบอกหื้อเฮาล้างหื้อใหม่อะ แล้วใผจะมาหมั่นเยียะ ทำงานมาทั้งวันแล้วมันก็เหนื่อยแล้วใจ้ก่อ เฮาอุตส่าห์รีบเร่งทำหื้อมันเสร็จ เสร็จ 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 เสร็จแถมปอเหลือ 5 นาที 10 นาที แกก็บ่ป่อย มันเกินไปเด้ รองหัวหน้านะ บ่ใจ้หัวหน้า คือสมศรีเห็นแล้ว คือสมศรีแบบ มันอดบ่ได้นะ เฮาจะเถียง เฮาก็เถียงบ่ได้ ค้านผิดกั๋น จริงๆ แล้วสมศรีก็เถียงได้นะ แต่สมศรีบ่อยากทะเลาะกั๋นไง เราก็ทำงาน เราก็ไม่อยากทะเลาะกับใครเนาะ เฮาก็ เออ แกบอกว่าทำก็ทำใหม่ ทำใหม่ ทำใหม่ ต๋อนนั้นทำ เฮาก็บอกแล้วว่า เฮาล้างแล้ว ล้างแล้ว ล้างแล้ว ไปเพิ่นก็ไปฟอเนี่ย เอามือเจ็ดมันก็ต้องมีหยังเกิดขึ้นมา เพราะว่ามันเกลี้ยงหมด เพราะมันเป๋นสแตนเลสเด้ก่อ โต๊ะทำอาหารนะ มันเป๋นสแตนเลส เฮาก็ขัดถูแล้วเรียบร้อยหมดแล้วอย่า แกบ่เห็นน่ะ เออ ได้ เธอต้องขัดใหม่ เธอต้องล้างใหม่อะ มันเกินไปไง มันคือว่า แล้วก็ คนล้างจานมันอยู่บ่ได้ เพราะหยัง เพราะว่าถาดตี้ใส่อาหารน่ะ เออ แกอยู่ด้วยกั๋นสามคนเป๋นเชฟตี้ก็ คนนึ่ง สองคนเข้าไปอยู่ในออฟฟิศ อีกคนนึ่ง เชฟอยู่กู้กับสมศรีนี่แหละ เออ แกก็ตักอาหารตี้เหลืออยู่ในกระทะหรือว่าในหม้อน่ะ แกตักใส่ในถาด ถาดมันจะมีขนาดใหญ่ก็แหละกับขนาดก๋าง แกตักใส่ในถาดแล้ว ในถาด ถาดใหญ่นะ เพราะอาหารมันเหลือเยอะ แกก็ตักใส่ในถาดใหญ่เนาะ ประมาณสักห้าหกถาดนี่แหละ เสร็จแล้วปุ๊บ ไอ้รองหัวหน้าออกจากข้างนอก ออกจากข้างในออฟฟิศมา มาถึงปุ๊บ ได้ ได้ เคเปลี่ยนแหม เหลือเวลา 5 นาทีสุดท้ายอะ แล้วคนล้างจานมันก็ มันเห็นแล้วคนเฮาอะเนาะ แล้วแกก็ทำแบบเนี้ยทุกวันทุกวัน มัน พอเราเห็นแล้วเราน่ารำคาญน่ะ เออ เนี่ยอยากจะต้องมาเปลี่ยน เนี่ยอยากจะต้องมาเก็บ ในเมื่อเปิ้นเก็บแล้วก็แค่เอา จะได้มันก็ต้องไปใส่ตู้เย็นอยู่แล้วน่ะ เคเปลี่ยนใส่ถาดน้อยๆ อะ แล้วมันก็จะเพิ่มพื้นที่ขึ้นหรือเปล่า ถ้าใส่ถาดน้อยมันก็เพิ่มพื้นที่ขึ้น จะก็ใส่ถาดใหญ่ได้ห้าหกถาด พอไปใส่ถาดน้อยได้ 10 กว่าถาดเนี่ย มันก็เพิ่มขึ้น แล้วมันก็เพิ่ม อะหยัง คนล้างจานนั้นล้างเยอะ มีของล้างเยอะกว่า คนเฮาทำงานด้วยกั๋นมันต้องเห็นอกเห็นใจ๋กั๋นเนาะ อันนี้ก็คือบ่อยากจ่มหรอก แต่มันอดบ่ได้ <laughs> แต่วันเนี้ยสมศรียกภูเขาออกจากอกมากเลย เพราะว่าสมศรีเลิกงานก่อน คือชั่วโมงสุดท้ายสมศรีอยู่กับเขาบ่ได้ สมศรีกลับมาบ้านบ่ได้ สมศรีก็มาจ่มหื้อจาคอบฟัง กลับมาบ้านบ่ได้ก็มาจ่มหื้อจาคอบฟัง ก็จาคอบก็เลยส่งข้อความไปหาผู้จัดการว่า สมศรีบ่สบาย แต่จริงๆ แล้วก็บ่สบายเรื่องแข้งด้วย เรื่องข้อแข้งสมศรียืนเมินได้เนี่ย เฮาก็ คือว่ามันมีหลายปัจจัยตวย และแหมอย่างตี้ทำงานตี้เนี่ย จากตี้สมศรีไปทำงานบริษัทเดียวกั๋นนี่นะ สมศรีไปทำงานมากี่ตี้แล้ว สามสี่ตี้แล้วเนาะ เปิ้นเลิกบ่ายโมงเกิ่ง บ่าย 2 โมงเปิ้นเลิกอะ ตี้เนี่ยแกเอาเป๊ะเลยอะ แกเอาบ่าย 2 โมงเกิ่งอะ จากตี้พนักงานลูกน้องทำอะหยังเสร็จแล้ว เก็บล้างแล้วหมด จะกลับบ้านแล้วแกบ่หื้อกลับนะ แกหาอะหยังมาหื้อเยียะแหม แกจะเอาเวลาเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเนี่ย จริงอยู่เฮากิ๋นเงินบริษัท แต่มันก็ต้องบรรเทาหื้อกั๋นพ่องหรือเปล่า ถ้าทำงานมันก็ทำเรียบร้อยแล้วหมดอะเนาะ บางทีมันก็บ่ไหวไง <laughs> สมศรีก็เลยชั่วโมงสุดท้ายนี่แหละ สมศรีก็เลยลดชั่วโมงตัวเองลง เพื่อความสบายใจ๋ วันนี้สมศรีก็สบายใจ๋เมื่อย เลิกงานบ่ายโมงเกิ่ง ยอมเสีย คือว่ายอมลดชั่วโมง ยอมเสียรายได้ตัวเองลงอะ 1 ชั่วโมง อาทิตย์หนึ่งก็ 5 ชั่วโมง ขาดรายได้ไป 5 ชั่วโมง ก็จะมันเต๊อะ เพื่อความสบายใจ๋ ขอย้ายไปตี้อื่นเปิ้นก็บ่หื้อไป จะย้ายไปตี้ไหนก็บ่ไปแล้วเจ้า ขอกลับไปตี้เก่า แต่ตี้เก่ามันแผนกมันว่างแล้วไง ถามว่าหัวหน้าตี้ดี หัวหน้าเนี่ยดีนะ หัวหน้าแกเห็น แกมองเห็นอะหยัง แกเห็นว่าเราทำงานดีอะหยัง แกก็บ่อยากสมศรีไป นี่แหละ คนขยันอยู่ตี้ไหนก็ลำบากแต่ <laughs> เปิ้นว่าเนาะ คนขี้คร้านอยู่ไหนก็สบาย พอขอเปิ้น เปิ้นบอก บ่ได้ ฉันชอบเธอ เธอทำงาน เหมือนสมศรีทำงานเก่งอะ อันเปิ้นก็หื้อรางวัลสมศรีเนาะ เออ หัวหน้าเปิ้นก็ดีนะ เออ ถามว่าเปิ้นดี เปิ้นดีนะ หัวหน้า สมศรีก็ว่าเปิ้นดี เฮาอู้หยังเปิ้นก็ฟังแหละ แต่ไอ้รองหัวหน้านี่แหละ มันฟังใผไง <laughs> มันฟังใผอะ มันถามความคิดเห็นใผแล้วมัน คือมันเห็นอก คนทำงานด้วยกั๋นมันต้องเห็นอกเห็นใจ๋กั๋นหรือเปล่า เนาะ อันนี้มันเอาแต่ใจ๋ตั๋วเองไง เฮ้ย นี่แหละ วันนี้ก็โล่งโซ่เลยมาถึงบ้านเนี่ย <laughs> ออกจากตี้ทำงานมา อู้ เฮาต้องเจอสภาพนั้นแล้ว พอสมศรีเห็นแกเปลี่ยนถาดเปลี่ยนอะหยังเนี่ย สมศรีคิดไปถึงคนล้างจาน เพราะเฮาล้างจานอยู่แล้ว แต่ก็เฮาก็เลยแบบคิดไง คิดว่ามันเห็นแล้วมันหมั่นไส้น่ะ เออ นี่หยังว่าจะต้องเปลี่ยนวะ นี่หยังจะต้องเปลี่ยน นี่หยังจะต้องมาเก็บต๋อนนี้ เวลาตี้ผ่านมา 2 ชั่วโมงอะ เธอไปนั่งอยู่ในออฟฟิศปู้นเอี้ย เขานะไปนั่งอยู่ในออฟฟิศปู้นนะ พอลูกน้องจะกลับบ้านแล้ว แหม 5 นาที 10 นาที มาเข มาเก็บ มาเปลี่ยนอันนั้น เอาอันนั้นมาใส่อันนั้น เอาอันนั้นมาเปลี่ยนอันนี้ อย่างเงี้ย มันน่าเจ็บใจ๋นะ เออ แล้วทุกวันเลยนะแกทำอะ ก็เลยวันนี้ก็ เออ วันนี้ฉันเวลาเฮาแค่บ่ายโมงเกิ่งไง ขอลดเวลาลงก็คือสบายใจ๋เลย บ่ต้องมาเห็นสภาพนั้น <laughs> อีสมศรีเนี่ยเป๋นโรคจิตอยู่อย่าง มันเห็นแล้วมันหมั่นไส้ จะอย่างนั้นเนาะ แต่นะสมศรีนะ <laughs> โรคจิตอยู่อย่าง <laughs> ขอละ วันนี้มันอดได้ เขาว่าให้กำแต่นะ โล่งโซ่เลยวันเนี่ย ไปละเจ้า ตำแตงกิ๋นดีกว่า